วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลึกลับเหนือจินตนาการ เรื่องราวที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรง และความสงสัยคืบคลานเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าคุณชอบเรื่องสยองขวัญ ลึกลับ และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนพอดแคสต์ของเรา ให้เราเล่าเรื่องหลอนๆให้คุณฟังต่อไป วันนี้เล่าไปเรื่อยพอดแคสต์จะพามารู้จักเรื่องเล่าสุดสยอง เรื่องราวของรูปถ่ายหมู่ที่มีคนแปลกหน้าแฝงอยู่ ใครจะรู้ว่าภาพนิ่งๆ อาจซ่อนความลึกลับและพลังเหนือธรรมชาติที่รอคอยคุณอยู่ ทุกมุมของเรื่องราว ทุกรอยยิ้ม ทุกเงาที่คุณคิดว่าเห็น อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด ในคลิปนี้คุณจะได้ตามติดตัวละครณัฐพลที่ค้นพบรูปถ่ายเก่าๆในบ้านญาติ เหตุการณ์เล็กๆกลายเป็นความหลอนที่คืบคลานเข้ามาในชีวิตของเขา และทุกคำถาม ทุกเสียงหัวเราะ หรือเงาที่เคลื่อนอยู่ จะทำให้คุณต้องตั้งใจฟังจนวินาทีสุดท้าย อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณรู้สึกหนาวสันหลัง วางแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบเรื่องสยอง และกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนให้เรามีเรื่องเล่าหลอนๆมาฝากคุณต่อไป เตรียมตัวให้พร้อม เรื่องราวนี้ไม่เหมาะกับหัวใจที่อ่อนแอ ณัฐพล เขาเป็นชายวัย 30 ตัดสินใจกลับไปยังบ้านเก่าของครอบครัวในชนบทหลังจากอยู่กรุงเทพมาหลายปี บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนเก่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและเถาวัลย์ที่เลื้อยผ่านรอบรั้ว เมื่อเขาย่างเท้าเข้ามาในบ้านครั้งแรก เขาสัมผัสถึงความเงียบและกลิ่นฝุ่นปนกลิ่นไม้เก่า ทั้งกลิ่นนั้นเหมือนมีเรื่องราวซ่อนอยู่ในทุกมุมมอง ณัฐพลเกิดในครอบครัวที่เรียบง่าย พ่อแม่ของเขาเป็นคนทำงานหนัก และไม่เคยพูดถึงเรื่องลี้ลับหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ เขาเติบโตมากับความอบอุ่น และภาพความทรงจำเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานกับพี่น้องและเพื่อนบ้าน แต่หลังจากที่เขาออกไปทำงานที่เมืองใหญ่ บ้านก็ถูกทิ้งไว้กับความเงียบและความทรงจำเก่าๆ วันหนึ่ง ขณะที่ณัฐพลกำลังจัดห้องเก็บของเก่าที่อยู่ชั้นบนของบ้านญาติ เขาเปิดประตูห้องเล็กๆ ที่แทบไม่ได้ใช้งานเป็นเวลาหลายปี แสงจากโคมไฟตั้งโต๊ะสลัวๆสาดลงบนพื้นไม้เก่า ฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า หนังสือเก่ากองซ้อนกัน และกล่องไม้ที่มีป้ายเขียนด้วยลายมือเก่าๆ ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไป ขณะจัดกล่องไม้ที่มุมหนึ่ง เขาพบกรอบรูปเก่า วางซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมสีฝุ่นขาว รูปถ่ายเป็นภาพหมู่ของครอบครัวหรือเพื่อนสมัยเด็ก เด็กชายและเด็กหญิงหลายคนยืนเรียงกันบนสนามหญ้าหน้าบ้านหลังใหญ่ ใบหน้าของทุกคนคุ้นเคยและอบอุ่น ยกเว้นคนหนึ่งที่ทำให้ณัฐพลรู้สึกแปลกใจ คนนี้ยืนอยู่ด้านหลัง กล้ามเนื้อมือข้างหนึ่งยกขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มบางที่ปากดูเย็นชา และไม่เข้ากับเด็กคนอื่น ณัฐพลลองหันไปถามญาติที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านเกี่ยวกับรูปถ่ายนั้น แต่ทุกคนส่ายหน้าและพูดพร้อมกันว่า เราไม่รู้จักใครคนนี้เลย ไม่มีใครจำเด็กในรูปได้แม้แต่น้อย เขาจ้องมองซ้ำหลายครั้ง แต่ใบหน้าที่อยู่ในกรอบนั้น ดูเหมือนจะมองกลับมาอย่างจ้องจับจิตใจ ความสงสัยเริ่มคืบคลานเข้ามาในหัวใจของเขา เขานำรูปถ่ายไปวางบนโต๊ะกลางห้องนั่งเล่น แสงจากโคมไฟสลัวสลัวทำให้เงาของกรอบรูปทอยาวบนผืนไม้ ฝุ่นลอยละอองเหมือนเกล็ดเล็กๆของความทรงจำเก่า เขาพยายามทำใจให้สงบ แต่ไม่สามารถละสายตาจากใบหน้าของคนแปลกหน้าได้ ความรู้สึกแปลกๆ คล้ายว่ามีอะไรบางอย่างกำลังสังเกตเขาอยู่จากรูป ณัฐพลเริ่มเล่ากับตัวเองถึงความทรงจำเก่าๆของเด็กคนอื่นในรูป พยายามจับคู่ใบหน้ากับชื่อ แต่ว่าจะนึกเท่าไหร่ก็ไม่สามารถระบุได้ เขารู้สึกความตึงเครียดเล็กน้อย ผสมกับความสงสัยที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต เหมือนมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่ และเขาเป็นคนแรกที่บังเอิญค้นพบมัน ก่อนจะวางรูปถ่ายกลับลงในกล่อง เขาสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆของคนแปลกหน้า เช่น ดวงตาที่เหมือนวาววับแม้ในรูปเก่า รอยยิ้มที่ดูราวกับรู้ความลับบางอย่าง หรือแม้กระทั่งมือที่วางไม่ธรรมดา สิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ แม้จะยังไม่เข้าใจว่าทำไม ณัฐพลจึงตัดสินใจเก็บรูปถ่ายไว้ใกล้ตัวในห้องนั่งเล่น กลับมานั่งเก้าอี้เก่าๆ จ้องมองมันนานๆ จนกระทั่งความมืดในห้องเริ่มก่อตัว ความสงสัยและความไม่สบายใจนั้นเริ่มขยายตัวขึ้นในหัวใจ เขารู้สึกได้ว่ารูปถ่ายนั้นไม่ได้เป็นแค่กระดาษและหมึก แต่เหมือนมีบางอย่างที่กำลังรอคอยเขาอยู่เบื้องหลัง หลังจากที่ณัฐพลพบรูปถ่ายหมู่เก่า เขานำมันไปวางบนโต๊ะข้างเตียงในห้องนอนของเขาเอง ห้องนอนเป็นห้องเล็กในชั้นสองของบ้านไม้เก่า แสงจากโคมไฟตั้งโต๊ะสลัวสลัวทำให้มุมห้องบางมุมมืดสนิท มีแต่ฝุ่นลอยละอองที่จับแสงไฟบางๆ เป็นเส้นสายเล็กๆ ณัฐพลนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ข้างเตียง มองไปที่รูปถ่ายด้วยความสงสัย แต่ในใจเริ่มมีความหวาดระแวงเล็กน้อย เขาสังเกตว่าตำแหน่งของคนแปลกหน้าในรูปเปลี่ยนไปเล็กน้อย จากที่เคยยืนเอียงเล็กน้อยไปทางซ้าย ตอนนี้เหมือนจะเอียงไปทางขวาอย่างผิดปกติ ความรู้สึกแปลกเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจเขา เขาพยายามหัวเราะกับตัวเอง เขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะความมืดและแสงสลัวทำให้เขาเห็นผิดไป แต่เมื่อเขาเอื้อมมือหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดูอย่างละเอียด ดวงตาของคนแปลกหน้าในรูปจ้องมองเขาตรงๆ ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นภาพนิ่งเท่านั้น แต่เหมือนมีชีวิตอยู่ในนั้น แววตาที่เย็นชาและไม่เป็นมิตรทำให้ร่างกายของณัฐพลเย็นวาบ เขานั่งนิ่ง สติเริ่มตื่นขึ้น เสียงเล็กๆ เบาๆ ดังขึ้นราวกับมีคนกระซิบเรียกชื่อเขา ณัฐพล เสียงนั้นเหมือนลอยมาจากทุกทิศทาง ทั้งจากมุมห้อง ทั้งจากเงาในมุมห้องใต้แบง แต่เมื่อเขาหันไปมองไม่พบสิ่งใดแม้แต่เงาของคน หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เหงื่อเริ่มผุดบนหน้าผาก ความหวาดระแวงคืบคลานไปทั่วร่างกาย เขาวางรูปถ่ายกลับบนโต๊ะ แต่สังเกตเห็นอีกครั้งว่าคนแปลกหน้า ยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย ราวกับรู้ว่าเขากำลังจ้องอยู่ ณัฐพลหยิบรูปถ่ายขึ้นอีกครั้ง ใจเริ่มสั่นด้วยความกลัวที่ไม่เข้าใจ เขาพยายามพูดกับตัวเองว่า แค่ภาพถ่ายเก่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่ความคิดนั้นกลับไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกสงบ กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังสังเกต และรอคอยเขาอยู่เบื้องหลัง เขาวางรูปถ่ายลงบนโต๊ะอีกครั้ง แต่ดวงตาของเขายังคงจดจ้องใบหน้าของคนแปลกหน้า เสียงกระซิบยังคงคืบคลานมาเป็นระยะระยะ ทุกครั้งที่เขาพยายามละสายตา รูปถ่ายเหมือนขยับเล็กน้อย ทั้งเอียงเล็กน้อย มือขยับเล็กน้อย รอยยิ้มที่เคยเป็นเพียงเส้นบางตอนนี้ คล้ายมีน้ำหนัก มีชีวิต ณัฐพลเริ่มรู้สึกความเย็นแทรกเข้ามาในกระดูกสันหลัง เขาลุกขึ้นยืน ใจเต้นแรงแต่ก็ไม่สามารถละสายตาจากรูปถ่ายได้ รู้สึกว่าหากละสายตาเพียงเสี้ยววินาที เขาอาจพลาดอะไรบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ด้วยความหวาดระแวง เขาลองพูดออกเสียง ใคร อยู่ในรูปนี้ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมานอกจากเสียงกระซิบที่เริ่มดังชัดขึ้น เป็นเสียงที่เหมือนผสมระหว่างเสียงเด็กและเสียงผู้ใหญ่ เสียงนั้นเรียกชื่อเขาซ้ำๆราวกับจงใจล่อลวง ณัฐพลตระหนักว่าความสงสัยเริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว เขารู้สึกว่ารูปถ่ายนั้นไม่ได้เป็นแค่ภาพนิ่งอีกต่อไป แต่เหมือนมีบางอย่างที่รอคอยและจับจ้องเขาอยู่เบื้องหลัง ทุกครั้งที่เขามอง ความตึงเครียดก็ยิ่งเพิ่มขึ้น และเขาเริ่มรู้สึกว่าความปลอดภัยในห้องของตัวเองหายไป ในคืนนั้นณัฐพลนอนอยู่บนเตียง มือเกร็งแน่นราวกับจะป้องกันตัวเอง ดวงตาจ้องไปที่รูปถ่ายบนโต๊ะตลอดเวลา เขาไม่กล้าปิดไฟหรือหลับตา ความหลอนและความตึงเครียดเติบโตขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เป็นคืนแรกที่เขาสัมผัสได้ว่า รูปถ่ายนั้นมีชีวิตของมันเอง และเขาเพียงแต่ผู้มาเยือนในโลกของมัน รุ่งเช้าวันถัดมาณัฐพลตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า แม้ว่าจะนอนทั้งคืน แต่อาการตึงเครียดและความหวาดระแวงยังคงติดอยู่ในใจ เขามองไปรอบห้องนอนและเห็นรูปถ่ายหมู่เก่าวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง แสงจากหน้าต่างส่องเข้ามาเป็นลำเล็กๆทำให้ใบหน้าของทุกคนในรูปดูชัดเจนขึ้น แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของเขามากที่สุดยังคงเป็นคนแปลกหน้าณัฐพลค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้าไปใกล้รูปถ่าย คราวนี้เขาสังเกตเห็นความผิดปกติเล็กๆแต่ชัดเจน คนแปลกหน้าในรูปไม่ได้ยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมอีกแล้ว แม้ว่าเขาจะวางรูปลงบนโต๊ะโดยไม่ขยับ มุมของร่างกายเล็กน้อยเอียงไปด้านข้าง รอยยิ้มบนใบหน้าก็ดูเหมือนกว้างขึ้นเล็กน้อย ดวงตาที่เคยจ้องมองเขาเมื่อคืนนี้ ยังคงจ้องมองอย่างไม่ละสายตา ความรู้สึกเย็นวาบตามร่างกายเกิดขึ้นอีกครั้ง ราวกับมีใครยืนอยู่ข้างหลังเขา แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบสิ่งใด สัญชาตญาณเตือนให้เขารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องปกติณัฐพลตัดสินใจหยิบกล้องดิจิตอลขึ้นมา เพื่อเปรียบเทียบรูปถ่ายเก่าหลายๆใบที่เก็บไว้ในบ้าน แต่สิ่งที่เขาพบทำให้เขาแทบกลั้นหายใจ ทุกภาพถ่ายเก่าที่มีสมาชิกเดียวกันปรากฏว่า คนแปลกหน้าไม่เคยอยู่ในรูปเหล่านั้นเลย เขาพยายามเรียกญาติๆมาช่วยดู แต่เหมือนทุกคนไม่ต้องการพูดถึงหรือจำอะไรเกี่ยวกับเด็กคนนี้ได้อีก ระหว่างที่เขาเปรียบเทียบรูปถ่าย เสียงเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เสียงฝีเท้าเบาๆ คล้ายเดินรอบห้อง และเสียงหัวเราะเล็กๆ แผ่วๆ ดังมาจากมุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นณัฐพลกลืนน้ำลายลงคอ ความหวาดกลัวแทรกตัวเข้ามาเต็มเปี่ยมในหัวใจ เขารู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยสิ่งที่มองไม่เห็น เขาเริ่มสังเกตรายละเอียดมากขึ้น คนแปลกหน้าในรูปถ่าย ยิ้มไม่ธรรมชาติ ราวกับมีความลับซ่อนอยู่ ดวงตาเปล่งประกายราวกับจ้องมองเข้าไปในจิตใจของเขา มือที่ยกขึ้นก็ไม่เหมือนเด็กคนอื่น แต่เหมือนมีแรงดึงบางอย่างรอคอยณัฐพลลองย้ายรูปถ่ายไปยังห้องทำงาน ความรู้สึกหวาดระแวงไม่ลดลง เขาตั้งใจเปรียบเทียบกับเอกสารเก่าๆและสมุดบันทึกเก่า แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเด็กคนนี้ที่ไหนเลย เหมือนกับว่ามันไม่เคยอยู่ในความทรงจำของครอบครัวมาก่อน เสียงฝีเท้าเบาๆ และเสียงหัวเราะแผ่วๆ ยังคงตามติดราวกับมีใครบางคนอยู่รอบตัวเขา แม้จะมองไม่เห็น ความตึงเครียดเริ่มทวีขึ้น จนเขารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น รูปถ่ายที่วางอยู่บนโต๊ะไม่เพียงแต่เป็นภาพนิ่งอีกต่อไป มันเหมือนมีชีวิตและจิตวิญญาณของตัวเองอยู่ณัฐพลเริ่มเข้าใจชัดเจนขึ้นว่า เขาไม่ใช่เพียงผู้ชมของเหตุการณ์นี้ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว ความหลอนและความตึงเครียดทำให้เขาสั่นแทว แม้เพียงมองภาพนิ่งของคนแปลกหน้าในรูป ก็รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังสอดส่อง และรอคอยการเคลื่อนไหวของเขา เมื่อย่างเท้าออกจากห้องทำงาน กลิ่นฝุ่นและความเก่าของบ้านยิ่งเสริมความหลอน เสียงหัวเราะแผ่วๆ และฝีเท้าเบาๆ ยังคงคืบคลานตามเขาไปทุกมุมบ้าน ณัฐพลรู้ตัวเต็มที่แล้วว่า รูปถ่ายนั้นไม่ได้เพียงแต่เป็นอดีต แต่กำลังสร้างความจริงบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ และเขาอาจติดอยู่ในวงจรนี้แล้ว หลังจากที่ณัฐพลสังเกตรายละเอียดผิดปกติในรูปถ่าย และเสียงแปลกๆรอบตัวเขา เขาตัดสินใจค้นหาความจริงให้ลึกซึ้งขึ้น เขาเริ่มจากห้องสมุดเก่าของบ้าน ซึ่งเป็นห้องที่เต็มไปด้วยเอกสารเก่า หนังสือเก่า และกล่องกระดาษซ้อนกันอย่างไม่เป็นระเบียบ แสงสลัวจากหน้าต่างเก่ากระทบกับฝุ่นทำให้ทุกอย่างดูเหมือนอยู่ในโลกคนละมิติ ณัฐพลค่อยๆเปิดเอกสารเก่าที่เกี่ยวกับประวัติครอบครัวและเพื่อนสมัยเด็ก ปกสมุดเก่าฉีกขาด บางเล่มแทบละลายกับความชื้น แต่เขาไม่ละความพยายาม ความอยากรู้แรงกล้าที่จะเข้าใจเด็กคนแปลกหน้าในรูปถ่ายทำให้เขาลุยค้นทุกมุมของห้อง ไม่นานเขาก็พบข่าวเก่า เกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่หายตัวไป เด็กคนนั้นชื่อว่าอัครพล เกิดในหมู่บ้านใกล้เคียง และหายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ข่าวเขียนถึงความพยายามของครอบครัวและชุมชนในการตามหาเด็ก แต่สุดท้ายก็ไม่พบร่องรอยได้ ณัฐพลถือเอกสารนั้นแล้วใจเริ่มเต้นแรง ความรู้สึกเหมือนมีก้อนเย็นๆไหลลงตามกระดูกสันหลัง เขาลองเปรียบเทียบร่างของคนแปลกหน้าในรูปถ่ายกับภาพประกอบข่าวเก่า ทุกอย่างตรงกันอย่างน่าประหลาดใจ จนเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในขณะนั้นเขาสังเกตรายละเอียดในรูปถ่ายอีกครั้ง และพบว่าร่างของคนแปลกหน้าเริ่มเปลี่ยนท่าทางเล็กน้อย มือที่ยกขึ้นเหมือนกำลังเรียกเขา ดวงตาที่เคยจ้องมองตอนแรก ดูเหมือนกำลังสะท้อนความคาดหวังบางอย่าง รอยยิ้มเล็กๆกลายเป็นรอยยิ้มกว้างขึ้นอีก แต่ก็ยังคงมีความลึกลับและเย็นชา ณัฐพลรู้สึกได้ถึงแรงดึงบางอย่างจากรูปถ่าย ราวกับมีพลังบางอย่างกำลังดึงเขาเข้าไปในเหตุการณ์นั้น เขาก้าวถอยหลังและพยายามทำใจให้สงบ แต่ทุกครั้งที่ละสายตา รูปถ่ายก็เหมือนขยับเล็กน้อย ท่าทางของคนแปลกหน้าก็เปลี่ยนไปอีก จนเขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกที่เกินกว่าจะเข้าใจ ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวเต็มหัวใจ เขาณัฐพลเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงความบังเอิญ หรือเป็นความลึกลับเหนือธรรมชาติ ที่เกี่ยวข้องกับเด็กที่หายตัวไป เขารู้ว่าหากไม่หาคำตอบให้ลึกซึ้งกว่านี้ เขาอาจตกเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นั้น เหมือนที่เด็กก่อนๆเคยเผชิญ ระหว่างที่เขาเปิดเอกสารต่อไปเสียงหัวเราะแผ่วๆ และเสียงฝีเท้าเบาๆที่คุ้นเคย เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น และราวกับว่ากำลังมาใกล้ ณัฐพลรู้ตัวเต็มที่แล้วว่ารูปถ่ายไม่ได้เพียงแต่เป็นสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะอีกต่อไป แต่มีพลังบางอย่างที่เคลื่อนไหวและมีชีวิตอยู่จริง ๆ ความกลัวและความลึกลับผสมผสานกัน จนเขาไม่สามารถละสายตาจากรูปถ่ายได้อีกต่อไป
เขารู้ว่าเขาเพิ่งค้นพบเบาะแสสำคัญที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ปัจจุบันกับอดีต และมันกำลังเรียกเขาให้เข้าใกล้โลกของรูปถ่ายอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ค่ำคืนนั้นณัฐพลนั่งอยู่ในห้องนอนอีกครั้ง ใจยังเต้นแรงจากความค้นพบในห้องสมุดเก่า แสงจากโคมไฟข้างเตียงกระพริบเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ ฝุ่นในห้องลอยฟุ้งเหมือนถูกปลุกให้มีชีวิต ทุกเสียงเล็กๆ รอบตัวดูชัดขึ้น ทั้งเสียงฝีเท้าและเสียงลมพัด ณัฐพลวางรูปถ่ายหมู่ไว้ที่โต๊ะ แต่ทันใดนั่นเอง เขาก็เห็นเงาของคนแปลกหน้าเดินอยู่ในบ้านจากปลายสายตา เงาดำเล็กๆ เคลื่อนผ่านทางเดินห้องโถง เงานั้นไม่เหมือนเงาของใครในครอบครัว แต่เหมือนกับร่างในรูปถ่าย เด็กที่หายตัวไปหลายสิบปีก่อน หัวใจของณัฐพลเต้นแรงจนแทบหยุด เขาพยายามลุกขึ้น แต่ความรู้สึกเย็นวาบแผ่ซ่านตามร่าง เสียงหัวเราะเบาๆดังใกล้ตัวมากขึ้น จนเขารู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังล้อมรอบเขาอยู่ แม้จะไม่มีใครในสายตา ณัฐพลจ้องไปที่รูปถ่าย หมายจะจับความเคลื่อนไหวของคนแปลกหน้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาขนลุก รอยยิ้มบนใบหน้าของคนแปลกหน้าในรูปถ่าย กว้างขึ้นอย่างผิดปกติ ดวงตาเหมือนมีประกายแสงส่องตรงมาที่เขา มือขยับเหมือนกำลังออกมาจากกระดาษ ความหวาดกลัวเริ่มทวีขึ้นจนเขาแทบหายใจไม่ออก เขารู้สึกว่ารูปถ่ายและเงาที่เห็นในบ้านกำลังซ้อนทับกันอยู่ เขาไม่สามารถแยกได้ว่าความเป็นจริงสิ้นสุดตรงไหน และรูปถ่ายเริ่มต้นตรงไหน ณัฐพลพยายามถอยออกจากห้อง แต่ทางเดินเหมือนยาวขึ้นเอง และเงาสะท้อนบนผนังเคลื่อนไหวตามเขา ทุกครั้งที่เขาหันไปมอง เงานั้นก็หายไป แต่เสียงหัวเราะยังคงอยู่รอบตัวทำให้เขารู้สึกว่าถูกติดตามอย่างใกล้ชิด ความตึงเครียดสูงขึ้น เมื่อร่างเงาในบ้านดูเหมือนกำลังเดินเข้ามาใกล้เขาอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เงาสะท้อนบนผนังและเฟอร์นิเจอร์เคลื่อนไหวพร้อมกัน ราวกับบ้านทั้งหมดกลายเป็นส่วนหนึ่งของความลึกลับนั้น
ณัฐพลรู้ตัวว่าถูกผลักเข้าสู่เหตุการณ์เหนือธรรมชาติเต็มตัว ความหวาดกลัวทวีคูณเมื่อร่างเงาเริ่มใกล้ จนเขาสามารถเห็นรายละเอียดของใบหน้า เหมือนเด็กในรูปถ่ายทุกประการ ยกเว้นสายตาที่เหมือนเข้าใจทุกความกลัวของเขา และล่อลวงให้เข้าใกล้มากขึ้น เขาพยายามหาทางหนี แต่ทุกทางเหมือนถูกปิดกั้น เฟอร์นิเจอร์ขยับไปเอง เงาที่เห็นในบ้านเราติดเคลื่อนไหวไปตามจังหวะของรูปถ่าย ทำให้ณัฐพลรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า เขาไม่ได้อยู่ในโลกของตัวเองอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติ ความหลอนและความตึงเครียดสูงสุดเต็มหัวใจ ณัฐพลยืนอยู่กลางห้อง มองไปที่รูปถ่ายและเงาที่เดินอยู่รอบตัว เสียงหัวเราะก้องอยู่ในหูราวกับกำลังล้อมเขาไว้ และเขาเข้าใจชัดเจนว่า คืนนี้จะเป็นคืนแรกที่เขาได้เผชิญกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ และเขาอาจไม่ได้กลับคืนสู่ความจริงได้ง่ายๆ ณัฐพลยืนอยู่กลางห้องนอน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เสียงหัวเราะแผ่วๆกลายเป็นเสียงใกล้ตัว ราวกับมีใครยืนอยู่รอบๆเขา แต่สายตาไม่สามารถจับได้ ทุกเงาของเฟอร์นิเจอร์และฝุ่นที่ลอยในอากาศดูเหมือนมีชีวิตเอง ทันใดนั้น เขาเห็นร่างเงาของคนแปลกหน้าในรูปถ่าย ปรากฏชัดเจนในห้องจริงๆ เงาสูงเล็กคล้ายเด็กชาย แต่ใบหน้าชัดเจนเหมือนในรูป ดวงตาเย็นชาและรอยยิ้มกว้าง แผ่ความลึกลับรอบตัว เสียงกระซิบเรียกชื่อเขาดังขึ้น พร้อมเสียงหัวเราะที่ดังล้อมรอบ ณัฐพลรู้สึกเสียวสันหลัง มือเย็นชื้นด้วยเหงื่อ รูปถ่ายบนโต๊ะเคลื่อนไหว รูปถ่ายในรูปเหมือนพยายามออกมาจากกระดาษ รอยยิ้มกว้างขึ้นและดวงตาจ้องมาที่เขาเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง เขาพยายามวิ่งไปยังประตูห้อง แต่ประตูเหมือนถูกล็อกเอง จับไม่เข้า เขาพยายามดึงออก ประตูไม่ขยับ สัญชาตญาณบอกเขาว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง รู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบและไม่มีทางหนี ร่างเงาเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ รูปถ่ายบนโต๊ะเคลื่อนไหวพร้อมกัน มือของคนแปลกหน้าในรูปยื่นออกมาราวกับกำลังจะจับตัวเขา เสียงหัวเราะและกระซิบชื่อเขาดังสลับกันรอบห้อง ทำให้เขาไม่สามารถแยกความจริงจากภาพลวงได้ เขาพยายามตะโกน แต่เสียงเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด เสียงหัวเราะแผ่วๆกลายเป็นความดังสะท้านหัวใจ ทุกเสี้ยววินาทีร่างเงาใกล้เข้ามา รูปถ่ายเคลื่อนเข้าหาเขาเหมือนพยายามดึงเขาเข้าสู่โลกของมัน ความหวาดกลัวสูงสุดครอบงำร่างกายของณัฐพล เขารู้ตัวเต็มที่ว่าเขาอยู่ในจุดไคลแม็กซ์ของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ หากเขาไม่หาทางรับมือ เขาอาจถูกดึงเข้าไปในรูปถ่ายเหมือนเด็กที่หายตัวไปในอดีต ความตึงเครียดและความหวาดกลัวถึงขีดสุด ร่างเงาในห้องและรูปถ่ายเหมือนกลายเป็นสิ่งเดียวกัน ทุกการเคลื่อนไหวของณัฐพลสอดคล้องกับแรงดึงที่รูปถ่ายสร้างขึ้น เสียงหัวเราะและกระซิบดังล้อมรอบ จนเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบรูปถ่ายนั้น ณัฐพลก้าวถอยหลังเต็มกำลัง แต่ทุกย่างก้าวเหมือนจะพาเขาใกล้เข้าไปสู่กระดาษและรอยยิ้มเย็นชาของคนแปลกหน้า เขาเริ่มเข้าใจชัดเจนว่า คืนนี้เขาเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติแบบตัวต่อตัว และเป็นเพียงเริ่มต้นของสิ่งที่รออยู่ ณัฐพลยืนตัวสั่นอยู่กลางห้องนอน แสงจากโคมไฟข้างเตียงและไฟเพดานที่กระพริบไม่สม่ำเสมอ ทำให้เงาและฝุ่นลอยอยู่รอบตัวเหมือนมีชีวิต ร่างเงาของคนแปลกหน้าในรูปถ่าย ปรากฏชัดเจนตรงหน้าของเขาแล้ว คราวนี้ไม่ใช่เพียงเงาหรือภาพสะท้อนอีกต่อไป แต่เป็นร่างชัดเจนที่สามารถมองเห็นรายละเอียดทุกประการ
เด็กชายคนนั้นยืนก้มเล็กน้อย ดวงตาจ้องมองเขาเต็มไปด้วยความลึกลับและความเย็นชา รอยยิ้มกว้างเผยออกราวกับมีความลับบางอย่าง ราวกับรู้ทุกความกลัวและความอ่อนแอของณัฐพล เสียงหัวเราะดังสนั่นและเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาทำให้หัวใจของณัฐพลแทบแตกเป็นเสียงๆร่างของคนแปลกหน้าเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ตัวเขา รูปถ่ายบนโต๊ะก็เคลื่อนไหวพร้อมกัน รอยยิ้มบนใบหน้าในรูปกว้างขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ เสียงหัวเราะและกระซิบสลับกัน ราวกับกำลังล่อลวงให้เขาเข้าไปใกล้รูป ณัฐพลถอยหลัง รู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบโดยความมืดและเสียง ทุกย่างก้าวของเขาเหมือนพาเขาเข้าไปใกล้รูปถ่ายมากขึ้น จนเริ่มเห็น ร่างตัวเองในรูปถ่ายถูกดึงเข้าไป เส้นขอบของกระดาษราวกับบิดเวียนและค่อยๆ กลืนร่างของเขาเข้าไปภายใน ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังแผ่กระจายทั่วร่าง รู้สึกได้ถึงแรงดึงจากรูปถ่ายและจากเด็กชายตรงหน้าพร้อมกัน เขาพยายามตะโกนและพยายามถอยหนี แต่ร่างของเขาเหมือนถูกตรึงไว้ ทุกการเคลื่อนไหวช้าลงและแรงดึงจากรูปถ่ายแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ณัฐพลรู้ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสหนีแล้ว รูปถ่ายเหมือนมีชีวิตและกำลังควบคุมความเป็นจริงรอบตัวเขา ร่างตัวเองถูกดึงเข้าไปช้าๆ ดวงตาเห็นทั้งความมืดและใบหน้าของเด็กชายในรูปถ่ายกำลังยิ้มเยาะ ราวกับชนะชัยชนะของมัน เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบล้อมรอบตัวเขาเต็มห้อง ความตึงเครียดสูงสุดทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบตัวรอบร่าง เขาไม่สามารถดิ้นหนีจากแรงดึงนั้นได้อีกแล้ว ณัฐพลรู้ตัวชัดเจนว่าเขาอาจตกเป็นส่วนหนึ่งของรูปถ่ายนี้ตลอดไป ทุกสิ่งรอบตัวและตัวเองกำลังถูกกลืนเข้าไปในความลึกลับเหนือธรรมชาติ เสียงหัวเราะต้องอยู่ในหู ร่างกายเริ่มหายไปในกระดาษ และเขาก็รู้สึกได้ว่า โลกแห่งความเป็นจริงกำลังสูญสลายไปทีละน้อย รุ่งสางของวันต่อมา บ้านเงียบสงัดผิดปกติ ณัฐพลหายตัวไปแล้ว เหลือเพียงรูปถ่ายหมู่เก่าที่วางอยู่บนโต๊ะกลางห้องนั่งเล่น ใบหน้าของคนแปลกหน้ากว้างขึ้น รอยยิ้มเย็นชาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ยังคงปรากฏเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือ ร่างของณัฐพลในรูปถ่าย เขายืนอยู่ท่ามกลางเด็กๆคนอื่นทั้งหมดในภาพ แต่สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง เมื่อใครก้าวเข้ามาในบ้าน และมองรูปถ่าย พวกเขาจะเห็นคนแปลกหน้าพร้อมร่างของตัวเองในภาพ ราวกับว่ารูปถ่ายกลายเป็นกับดักที่ดึงทุกคนเข้ามาในโลกของมัน ใครที่จ้องมองและสนใจรูปถ่ายอาจกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน ราวกับกำลังเตือนคนต่อไปว่า รูปถ่ายนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพนิ่ง แต่มีชีวิต มีความต้องการ และกำลังรอใครบางคนให้เข้ามาเติมเต็มวงจรของมัน บ้านกลับสู่ความเงียบสงัด เหลือเพียงฝุ่น ลม และรูปถ่ายที่วางอยู่บนโต๊ะ แต่ทุกคนที่เข้ามาเห็นจะสัมผัสได้ถึงความเย็นชาและความตึงเครียดรอบตัว รูปถ่ายหมู่เก่าไม่ได้เพียงบันทึกอดีต แต่สร้างอดีตใหม่ และดึงคนเข้ามาในนั้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องราววนลูป ใครพบรูปถ่าย หมายถึงใครคนนั้นอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของรูปถ่ายต่อไป ณัฐพลกลายเป็นเพียงร่องรอยความหลอน และใบหน้าที่ถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้มของคนแปลกหน้า ทุกครั้งที่รูปถ่ายถูกเปิดออก เรื่องราวจะเกิดซ้ำและหลอนต่อเนื่องเหมือนกับดักเหนือธรรมชาติที่ไม่มีวันสิ้นสุด และนี่ก็เป็นเรื่องราวของรูปถ่ายหมู่ที่มีคนแปลกหน้าแฝงอยู่ เรื่องราวที่ดูเหมือนจะจบลง แต่ความลึกลับและความหลอนนั้นอาจยังวนเวียนอยู่รอบตัวคุณ จนกว่าจะพบมันด้วยตาตัวเอง หากเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกหนาวสันหลังหรือขนลุก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนพอดแคสต์ของเราให้มีเรื่องราวหลอนๆมาฝากคุณต่อไป และหากมีข้อผิดพลาดใด ๆ ในการเล่าเรื่อง หรือข้อมูลบางส่วนที่อาจคลาดเคลื่อน พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้จงระวังเมื่อคุณพบรูปถ่ายหมู่ เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่า คนในรูปถ่ายนั้นอาจกำลังจ้องมองคุณอยู่แล้วก็เป็นได้